Hello, my lovely students. Welcome to my English class with Teacher Jidapa. How are you today? I hope you guys stay safe, stay healthy and stay happy. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกๆคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษออนไลน์กับ Teacher จิดาภาหรือคุณครูแป้งนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะEP นี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนะคะใน unit ที่ 6 ค่ะ unit ที่ 6 นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหัวข้อเรื่อง Play days ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า Play days คืออะไรคำว่า play เนี่ยก็แปลว่าเล่นใช่ไหมคะ ส่วน days ก็คือวันนะคะ Play days นะคะก็มีความหมายเปรียบเสมือนว่าเป็นวันที่แสนสนุก เป็นวันที่เราไปเล่นหรือไปทำกิจกรรมต่างๆ นั่นเองค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 64 นะคะหน้าที่ 64 จะเป็น unit ที่ 6 ใช่ไหมคะ จะตรงกับสไลด์ที่ครูขึ้นไว้ให้เลยนะคะ นักเรียนดูในข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า listen and point นะคะ ก็คือให้เราฟังและชี้ตาม เขาให้เป็นรูปภาพมาใช่ไหมคะ มีเด็กหลายคนเลยที่เล่นแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ กันไปใช่ไหมคะนักเรียนดูที่รูปภาพก่อนนะคะ มีเด็กที่เล่นฟุตบอลใช่ไหมคะ มีเด็กที่ปั่นจักรยาน บางคนก็วิ่ง บางคนก็เต้น บางคนก็ร้องเพลงใช่ไหมคะเดี๋ยวนักเรียนลองฟังดูนะคะว่าเขาพูดว่าอะไร แล้วนักเรียนก็ชี้ตามเขานะคะ
Smile 2, Unit 6, Play Days.
Students' Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 1. Listen and point.
Riding a bike. Playing football. Singing. Dancing. Running.
นักเรียนฟังทันไหมคะถ้าไม่ทันเนี่ยครูจะให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ
Smile 2, Unit 6, Play Days.
Students' Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 1. Listen and point.
Riding a bike. Playing football. Singing. Dancing. Running.
ครบแล้วนะคะเขาบอกว่าอะไรบ้างคะ บางคนก็จะได้ยินคำว่า singing ใช่ไหมคะ dancing ก็มี running ก็มีใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันในหัวข้อที่2นะคะ ในหัวข้อที่2นะคะ เขาได้เอาคำศัพท์ที่ได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ มาบอกนะคะทีละคำว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเขาพูดและชี้ไปพร้อมๆกันนะคะ
Student's Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 2. Listen, point and say.
Singing,
Singing,
riding a bike,
riding a bike,
dancing,
dancing,
running,
running,
playing football.
playing football มีทั้งหมด 5 คำใช่ไหมคะ คำแรกคือคำว่าอะไรคะ คำแรกนะคะคือคำว่า singing singing แปลว่าอะไรเอ่ยดูจากรูปภาพแล้วเนี่ย เด็กเขากำลังร้องเพลงนะคะ singing ก็แปลว่าร้องเพลงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาสะกดทีละตัวกันนะคะ S I N G I N G singing แปลว่าร้องเพลง ต่อมานะคะคำที่สองนะคะตรงรูปภาพที่เด็กผู้ชายกำลังปั่นจักรยานนะคะ เขาบอกว่ากิจกรรมนี้นะคะ สิ่งที่เด็กทำคือ riding a bike riding a bike นะคะ แปลว่าปั่นจักรยานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราสะกดนะคะ R I D I N G riding A A B I K E bike riding a bike แปลว่าปั่นจักรยานค่ะ ต่อมานะคะคำที่ 3 ค่ะ dancing dancing นะคะ แปลว่าอะไรคะดูจากรูปภาพนะคะ เด็กกำลังเต้นอยู่ใช่ไหมคะ dancing นะคะ แปลว่าเต้นนะคะ เต้นรำต่างๆนะคะ สะกดนะคะ D A N C I N G dancing แปลว่าเต้นนะคะ ต่อมาค่ะ รูปภาพนี้นะคะ เด็กผู้หญิงกำลังวิ่งอยู่นะคะ วิ่งนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า running running แปลว่าวิ่งนะคะ สะกดค่ะ R U N N I N G running แปลว่าวิ่งนะคะ ต่อมาค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังเตะฟุตบอลใช่ไหมคะเตะฟุตบอลหรือเล่นฟุตบอลเนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่า playing football playing football นะคะ เราสะกดค่ะ P L A Y I N G playing F O O T B A L L football อ่านรวมกันนะคะเป็น playing football แปลว่าเล่นฟุตบอลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนดูในข้อที่ 3 นะคะ เขาบอกว่า listen point and say listen ก็คือให้เราฟังนะคะ point ก็คือชี้ตาม and say say ก็คือให้เราพูดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะอ่านให้เราฟังก่อนนะคะ แล้วเราก็ต้องชี้ตามแล้วก็พูดตามเขานะคะ เดี๋ยวเราฟังก่อนนะคะ
Student's Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 3. Listen, point and say.
She is riding a bike. He is playing football. He is dancing. She is singing. He is running.
ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ
Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 3. Listen, point and say.
She is riding a bike. He is playing football. He is dancing. She is singing.
ครบแล้วนะ คะ
He is running.
ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อนะคะ คำแรกนะคะ ประโยคแรกนะคะ ตรงที่เป็นเด็กผู้หญิงกำลังปั่นจักรยานนะคะ อ่านว่า she is riding a bike she is riding a bike นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าเธอกำลังปั่นจักรยานนะคะ เห็นไหมว่าเป็นผู้หญิงกำลังปั่นจักรยาน เขาก็ใช้คำว่า she นะคะ S H E she แปลว่าเธอที่เป็นผู้หญิงนะคะต่อมาค่ะ เด็กผู้ชายที่กำลังเล่นฟุตบอลใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายที่กำลังเล่นฟุตบอลเขาบอกว่า he is playing football he is playing football แปลว่าเขากำลังเล่นฟุตบอลนะคะเห็นไหมว่าพอเป็นผู้ชายเขาก็ต้องใช้คำว่า he นะคะ H E he แปลว่าเขาที่เป็นผู้ชายนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ ลูกศรที่ชี้ไปที่ผู้ชายที่กำลังเต้นรำอยู่ใช่ไหมคะ เขาบอกว่า he is dancing he is dancing แปลว่าเขากำลังเต้นรำอยู่นะคะเห็นไหมว่าเป็นผู้ชายก็ใช้ he เหมือนกันเลย ต่อมาค่ะ ประโยคต่อมานะคะ เด็กผู้หญิงที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เห็นไหมว่าถือไมค์ร้องเพลงด้วย เขาบอกว่า she is singing she is singing แปลว่าเธอกำลังร้องเพลงนะคะเป็นผู้หญิงใช้ she นะคะ ต่อมาค่ะ รูปสุดท้ายนะคะ เด็กคนสุดท้ายที่กำลังวิ่งอยู่ เขาบอกว่า he is running he is running แปลว่าเขากำลังวิ่งนะคะ เขากำลังวิ่งเป็นผู้ชายใช้ he นะคะ สรุปว่าถ้าเราจะบอกว่าใครกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเราใช้คำว่า she นะคะ แล้วตามด้วย verb to be และถ้าเป็นผู้ชายใช้ he ก็ตามด้วย verb to be นะคะ she และ he เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ดังนั้น verb to be จะต้องใช้คู่กับ is เท่านั้นนะคะ แต่ถ้ามีหลายคนเราจะใช้คำว่า they ใช่ไหมคะ T H E Y they แปลว่าพวกเขา เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ ดังนั้น verb to be จะต้องใช้คู่กับ are เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยกิจกรรมนะคะที่เราได้อ่านกันไปเมื่อกี้แค่นี้เองนะคะสำหรับ EP นี้นะคะครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ Goodbye ค่ะ